สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลามาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำ
คนไทยจำนวนไม่น้อย คุ้นเคยกับนิทานพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทอง แต่น้อยคนที่จะคิดวิเคราะห์เรื่องปลาบู่ทอง ว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือว่ามีปลาพันธุ์ดังกล่าวจริง ความสนพระราชฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในเรื่องปลาบู่ทอง และปลาไทยชนิดต่างๆ เป็นจุดกำเนิดให้กรมประมง ได้ทำการค้นคว้าวิจัยเรื่องสายพันธุ์ปลาบู่ทองในทางวิชาการเป็นครั้งแรก จนค้นพบได้ว่า ปลาบู่ที่มีสีออกเหลืองที่เรียกว่าปลาบู่ทองนั้น เป็นลักษณะพันธุกรรมแฝง ไม่ใช่ปลาที่เป็นโรค ความใส่พระราชฤทัยในเรื่องปลาไทยนั้น มาจากความรอบรู้ของพระองค์ในด้านวรรณคดีไทย ประกอบกับพระราชฤทัยห่วงใย ในการลดจำนวนลงอย่างน่าวิตกของพันธุ์ปลาไทยชนิดต่างๆ ทรงพระเมตตาที่จะให้คนไทยมีแหล่งโปรตีนจากปลาที่เกิดในแหล่งน้ำตามธรรมชาติของประเทศ ที่ย่อมเลี้ยงง่ายและเหมาะกับวิธีปรุงอาหารแบบไทย พระราชดำริของพระองค์เป็นแรงผลักดันให้กรมประมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือกันจัดทำโครงการต่างๆ เพื่อฟื้นคืนสรรพชีวิตแห่งสายน้ำ เช่น การอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดเฉพาะถิ่น เช่นปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำปาย ได้แก่ปลาช่อนงูเห่า และปลากึ่ง การรวบรวมและเพาะเลี้ยงปลาไทยหายาก เช่นปลาที่เคยอยู่ในกาบเหเรือของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง ที่ว่าด้วยบทชมปลา เช่น ปลานวลจันทร์ ปลาคางเบือน ปลาแก้มช้ำ เป็นต้น จนถึงการเพาะพันธุ์ปลาที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมให้ราษฎรเพาะเลี้ยงเป็นอาชีพ ได้แก่ปลาตะพัด ปลาม้า และปลาน้ำเงิน มีพระราชดำริให้กรมประมงเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกราม และปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมานับสิบสิบปี ปัจจุบันหลายพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กลับมาอุดมด้วยกุ้งก้ามกราม ราษฎรจึงเรียกกุ้งก้ามกรามเหล่านี้ว่า กุ้งสมเด็จ นอกจากนี้จากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง ได้ทรงทราบถึงปัญหาการลดจำนวนลงของกบภูเขาในธรรมชาติ มีพระราชดำริให้ศึกษาชีววิทยา และขยายพันธุ์กบสายพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เช่นเขียดแลว เพื่ออนุรักษ์พันธุ์และเพิ่มพูนแหล่งอาหารในท้องถิ่นตามธรรมชาติ พระราชกรณียกิจในการฟื้นคืนสรรพชีวิตตามแหล่งน้ำต่างๆ ทำให้สินในน้ำของไทย กลับมาอุดมสมบูรณ์ เลี้ยงลูกหลานไทยสืบไป